สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อนะครับจิรพัฒน์ศิริบุตรนะครับ ชื่อเล่นนะครับ ชื่อเต็งหรือโค้ชเต็งนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมมาทำงานอยู่ที่ไต้หวันนะครับ ผมมารู้จักอินดีมทางเพจปลดหนี้มีเงินล้านผ่านออนไลน์นะครับ ก็เลยกดเข้าไปดูนะครับ ถึงได้รู้ว่านะครับเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ ผมก็ได้ศึกษาข้อมูลว่ามันเป็นธุรกิจยังไงนะครับ ก็ไป search ดูทาง YouTube Google นะครับ จึงได้รู้จักนะครับ upline ของผมนะครับโค้ชอดิศรชัยอามาตย์นะครับ โค้ชอดิศรนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลจนทำให้ผมนะครับ ได้สมัครนะครับเข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะครับ พอเข้ามาทำนะครับ ก็ประทับใจในประธานบริษัทและทีมผู้บริหารนะครับ ทีมผู้บริหารแต่ละท่านนะครับ มีความสามารถแต่ในแต่ละด้านนะครับทำให้ผมมั่นใจในธุรกิจนะครับ และมั่นใจในทีมผู้บริหารนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ ก็คือทีมงานโค้ชผู้นำของเรานะครับ ทีมงานโค้ชผู้นำของเราล้วนแต่มีประสบการณ์มีความสามารถและบอกสอนให้คำแนะนำนะครับ อบอุ่นนะครับและเป็นกันเองนะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของผมครับ เป้าหมายของผมนะครับ อยากเกษียณอายุการทำงานของตัวเองนะครับ และมี passive income นะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำงาน แล้วก็มีเงินเข้าบัญชีนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ เราก็จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับทำในสิ่งที่เราต้องการมาทั้งชีวิตนะครับ และทำมันให้สำเร็จนะครับ คนเรานะครับ มีน้อยมากนะครับ ที่จะมีโอกาสดีๆ แบบนี้เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะครับ และลงมือทำมันนะครับ ให้ไปถึงจุดหมายด้วยตัวของเราเองนะครับ เรียนรู้ฝึกฝนและลงมือทำสุดท้ายเราก็จะได้มันมาครอบครอง ก็ขอขอบคุณครับผม